เออคนกันราคาประมาณ
พี่น้องสาวกึ่งมาฮอดสวนผักออร์แกนิกแล้วพี่น้องอากาศเย็นเย็นเย็นสบายจ้า
ประมาณหนึ่งแสนทุกคนเลย ประมาณหนึ่งแสนบาทเนาะ รีวิวมาเบิ่งรองเท้าประมาณหมื่นหนึ่งเนาะทุกคนเลย
พี่น้องสาวกึ่มกับน้องลี่ กับอ่าน้องอ้อนนะพากันหลงทาง
รีวิวมาเบิ่งกางเกงนี่ก็ประมาณห้าหมื่น
เกือบไปฮอดปักเกือบไปฮอดอ่า
เสื้อประมาณ
อีหยังเกาะ เกือบไปฮอด
ห้าหมื่นหยอกนะทุกคนหยอก
เวียดนามหลงทางประมาณสามสิบลักแต่พากันงูมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราจะพากันเข้าสวนผักออร์แกนิกพี่น้องเนาะ
หยอกรีวิวเนาะทุกคนเลย การแต่งตัว สไตล์นี่กับแม่สาวลี่กับสาวอินเพิ่นเป็นคนจัดแต่งให้เด้อทุกคนเลย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยจ้าไปกันเลยปะ
เนาะน้องน้องนี่ก็ แต่งประมาณนี้เนาะแบบง่ายๆสไตล์ต่างประเทศนะทุกคนเนาะ
สิพากัน มึงแน่ฮอดสวนผักออร์แกนิกแล้วจ้า เดี๋ยวจะเซลฟี่ถ่ายรูปเด้อพี่น้องให้เบิ่ง อากาศก็สิเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะสุดยอดไปเลย อากาศเย็นบ่ได้ร้อนเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณยี่สิบองศาจากสกึมป่ะ
ไม่ได้พาย ทำไม่ได้พายกระเป๋าแล้ว
บ่พายกันไหมไปพี่ไม่ไม่ เข้าสวนผักออร์แกนิกจ้ะมามากอดกัน เดินไปด้วยกันสิเธอ อ่ะลืมเพราะว่าแถวยังบ่ได้ซื้อหมวกเนาะอ้อมเพราะแถวนี้บ่มีหมวกเนาะพี่น้องเนาะ
กายหันหัวที่
แม่นบ่ บ่เซลฟี่บ่ถ่าย ถ่ายบ่อยู่
ออก ไปไม่ไปค่ะ
ตอนนี้เฮาก็กำลังจะเข้าสวนผักออร์แกนิกเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องอ๋อวิวสวยมากอ่ะพี่อ้อมยืนนี่ดู ยืนยืนบนก็ได้เออโอเคยับไปอีกก็ได้ทิ้งขยะยังยับไปทางเข่าก็ได้ โอเคโอเค อันหนึ่งสองสามเนี่ยมา อันน้องอ้อมจับให้สกุล โดยเท่าไรฮะ คนหนึ่งสิบพันบ่ อ่าสองคนจะกินใส่ถุง คนหนึ่งสิบพันกีบ เก้าพันกีบ ประมาณสี่สิบบาท ได้ปะ โอ้อ๋ออันนี้ก็ผักผักออร์แกนิกผักปลอดสารพิษด้วยนี่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าอยากซื้อมากินมาฝากก็ได้พี่น้อง ป้อพี่น้องเอ้ยเขามาในอากาศแบบดีดีเอาออกมาถือเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวสิลืม ใส่กระเป๋าส่งเจ้า อ่ะยืนยืนในถ่ายรูปหายืนอยู่นี่ ยืนยืน โอ้สวย เนี่ยมาทางหน้า ไป เดินต่อ
มันโถ
บอกไปเนี่ยเอาใส่กระเป๋าเองกันนะแต่มัน พี่น้องอันนี้จะเป็นสวนผักออร์แกนิกเด้อพี่น้องปะ ไป อีหยังน้องอ้อมสตรอเบอรี่อ้าสตรอเบอรี่น้องอ้อมอ่ะ นี่บ่หมากสุกนี่บ่ เขาให้กินได้บ่เนี่ย หมากสตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ถอดหมวกก่อน ป้าหน้าตา อากาศเย็นเลยพี่น้อง
เจ๊
เด็ดเขาให้เด็ดบ่เด็ดได้ เด็ดโลด
ใช่คือว่ามีมีวิวบอลทักทายรูปบอก
ซีมึงด้วย ปลอดสารพิษกินได้ ซอกึ่มก็อยากซีมพี่น้อง
บอ บ่ไกลๆนึงทุกคนเลย แต่ว่าเขาสิไปเบิ่งโซนอาการโซน
สตรอเบอรี่
มาเที่ยว ใจเนาะโอ้ ผมเห็นสิพากันไปลักกินเด้อเนาะ โอ
ว้าว Amazing สุดยอดเลยพี่น้องมันแบบอากาศเย็นเย็นๆเลยพี่น้อง
้ งามดีทุกคน
มากนี่โคตรใหญ่เลย
ใส่น้องน้องอ้อมไม่ใส่ ใส่น้อง
เพิ่นก็บ่ได้มีเขียนห้ามมาห้ามห้ามจับเนาะอาจจะจับได้นะทุกคนเนาะบอกไป
อืม
โชว์อยู่แล้วขอแต่ว่าเฮาบ่ไป ไปบีบไปยิกเนาะทุกคนเนาะ
นี่หมากใหญ่
อืมแบบไงสตรอเบอร์
เบิ่งก็สิย่างไปก่อนทางหน้าครับเจ้าอยู่ทางหลัง
อาจารย์แผ่นจุกคนนะจ๊ะ
ที่ไปทางหน้านี่ ไปน้องอ้อมอยู่ทางหน้าน้องอ้อมเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้เป็นโซนสตรอเบอรี่เนาะ
เป็นจังไดเป็นจังได เป็นยังไงนะ โอ้ชิมแล้วบ่ ชิมมึงเด้อชิมมาเบิ่งเด้อชิมมาเบิ่ง อื้อหื
มาสวนสตรอเบอรี่
อ
น้องอ้อมแนมทางน้องอ้อมแนมมาน้องอ้อม
ที่เลย
เป็นไงเป็นไงคักบ่ แซ่บมันหลักสตรอเบอรี่เขาเลยบัดนี้ มันเป็นสวนผักออร์แกนิกเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาได้
อันนี้คือปลูกใหม่
ยังมีอีกสวนทางหน้าพู้น ป๋อแดงอีพี่น้องสตรอเบอรี่
เบิ่งเขาจะเข้าไปก่อน เบิ่งน้องอ้อม เพิ่นบ่ได้ใส่เพิ่นบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่หยังได้นี่
อืม
หมากใหญ่แห้ง
ตื่นตาตื่นใจเนาะ บ้านบ้านโน้นสันมีอยู่บ่นี่ ฮะ บ้านโน้นสันมีบ่กกสตรอเบอรี่
จัดการ
โอ้อืม
เนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยมา
อืม
เตาลี่ไปหอดใจละ
สาลี่อยู่เบื้อง
ว้าว
สาลี่
คือ หมาบ่คือใหญ่เด้
อ่าทุกคนประมาณนี้เนาะ
กำลังเลาะสวนสตสตรอเบอรี่ สวนผักออร์แกนิกสตรอเบอรี่
จะมาแต่น้องอ้อมครับ
อากาศเย็นแห้งอยู่นี่
เขาเรียกนี่แต่สวนนี่แต่สวนผักออร์แกนิกบอก
ไปเอาไปไปเบิ่งสวนอื่นปะ สวนอื่นมันจะเป็นแบบเออน้องออมถ่ายรูป
เดี๋ยวป้าน้องอ้อมพอแล้ว
ถ่ายรูปไป
อยากไปเบิ่งอ้อมเบิ่งสวนผักตัวอื่นนำมีหลายเนาะทุกคนเนาะ
เอาไปเบิ่งสวนตัวอื่นปะมันจะมีสลัด มันจะมีสลัดมี มีสลัดแล้วก็มีนั่นมีนี่มีครบทุกอย่าง
ถ่ายรูปเนาะ มันมันแบบมันบ่ต้นหญ้าแล้วเขาก็ตัดกิ่งมันออกเนาะ
แม่นเข้าเจ้ากระสอบ อ้าดอกไม้ โพดโพ
ต้นอันนั้นนะ
โพด
นี่เขาเอิ้นว่า
ต้นยัง
จนจน
Amazing บางกอก
จนฉ่ำหลังคาเลย
เนาะทุกคนเนาะ
โอ้มันเป็นสวนผักออร์แกนิก
บางกอกแลนด์ เด้อ
เนาะ
เนาะผักเนาะ
เขาก่อหมากอะไรนี่ เอ๊ะเดินหมากอันนี้เด้อ
มา มาอันนั้นหมากไอ้ยังก็หมากอ่ะหมาก ยังก็ หมาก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 โกโก้
เราอยากกินหมากอะโวคาโด
เดี๋ยวพาไปกินอะโวคาโดอยู่สวนกาแฟ เสากึ่ม
เฮ้ยฮันเด ฮันเดเราอันขยายพันธุ์ออก
หึ ขยายพันธุ์
ด้วย
ไอ้ก้อนซ้ำนี่ก็ได้ขอถ่ายรูปถ่ายคลิปก่อนมันบ่สะดวก
นี่
หึ อ่ะนั่งถ่ายรูปให้ แป๊บหนึ่งเออยืนให้ละยืนยืนเนี่ยมา
แล้วทุกคนเลย
เดี๋ยวเด้อ
ก็เพิ่นบ่นั่นก็เอิ้นว่าเป็นแลนด์มาร์คเนาะทุกคนเนาะแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถ่ายรูปอ่า เพราะว่า เพราะว่าส่วนส่วนออร์แกนิกแม่นแลนด์มาร์คแม่นตรงนั้นเนาะแบบว่าบ่อนถ่ายรูปและบ่อนเช็คอินนั่นแหละทุกคน
ป่ะ ไปผูน้องอ้อม น้องอ้อมไปยืนอยู่บ่อนน่ะสักเกิมถ่ายคลิปให้ถ่ายรูปให้ ยืนบ่อนนี่คนกำลังย่างมานี่ เนี่ยมาเนี่ยมา
เดี๋ยวสิถ่ายรูปให้ซารี่เนาะตรงนี้เนาะ ถ่ายบ่
เดี๋ยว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 
ถ่ายให้งามๆเลยเนาะทุกคนเลยทางขึ้นไปได้ถ่ายบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเอาไหมหนึ่งเขาจับเอาไหม
ถ่ายทางขึ้นทางไกลๆบ่ถ่ายบ่
ในคนย่างวิทย์ก่อนแป๊บนึง
อันนั้นส่วนหนึ่งเนาะส่วนมะอึกประยัด
เนี่ยมาอ้อม โพสสวยๆสิ อือหืออือหือ ไป
ป๊า
ไอ้เด้สกี้
ใช่
อากาศแบบว่าแดด
สวนสลัด
แดดคือเป็นแดดอ่อน
แดดออกแล้วพี่น้อง
ตอนนี้อ่า
เออ
เป็นหลายที่ได้มาเพราะว่า เพราะว่าสวนผักอาโกหรือว่าสวนผักออร์แกนิกของเกาหลีบ่ทันได้มาจักเทื่อ ในปากเซนะเพราะว่าบ่อนคือมันเป็นไป
พี่น้องเนาะอากาศจะเย็นๆ แบบ อากาศเย็นสบาย ผักออร์แกนิก อืม
เฮ้ยอันนี้ผัก
ผักหอม ผักอันนี้เพิ่นส่งไปขายต่างประเทศเนาะพี่น้องเพราะว่า อากาศเย็นแล้วก็ปลูกแบบ ปลูกแบบแบบปลอดสารพิษ พากันลงทางไปฮอดสามสิบลัก
โดยที่
ขอบใจพี่น้องทุกคนติดตามน้องอ้อมเนาะ ให้กำลังใจเบิ่งคลิปเฮา ตลอดติดตามเฮาตลอดขอบใจเบิดสุขุสุคนเด้อ พ่อแม่ เอฟ ซี ที่เนี่ยหัก ป้าเข้าไปเบิ่งตัวนี้ พักยังก่อ
โอ้ ไงอีนี้
พักยังอันนี้
พัก
ว้าว
พักพักกาดหน้า
ผักกาดนาบ่เนาะ
พักกาดหน้า
คาเนาคานา ผักคะน้าแบบปลอดสารพิษเนาะน้องอ้อมไปยืนอยู่หันดูลูกถ่ายรูปให้ อ้อม ย่างเข้าไปถ่ายรูปให้ โอเค ยิ้มสวยๆ
เขาอยู่ใช้บัตร
แป๊บหนึ่ง ทำเออนั่นแหละเฮ็ดทำท่า ทำท่าหอมเดี๋ยวเด้อ
โอ้ผักงานสลิ
อ่า คนลาวจะฮ้องผักกาดนาแต่ว่าคนไทย
หนึ่งสองสาม
คะน้า
ผักคะน้า
ผักคะน้า จะเป็นผักคะน้าแบบว่า
เรายังบ่รู้
ปลอดสารพิษ
ง่าย
กินแล้วแบบดีต่อสุขภาพ
มันสิกว้าง
เอาไปปลูกอยู่ทงนาเจ้าได้เนาะ
พอดีได้ไก่เห็ดไป
ฮะ
ไก่เห็ดเบิด
ไก่เห็ดเบิดเลยบอก
ไก่ทอดเวลาต้องให้คนเช็คเลยนะ
ไปต่ออีกว่าวันนี้เอาไปไปไปอยากไปทางใดย่าง
ไปประทายรูปบนพนมมือปะ
นะเออสาลี่สาลี่มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อ๋อพี่น้อย น้ำตกก็มีเนาะ กึ่มก็อยากเห็น ให้เห็นซอกกึ่มไปนำเลยเนาะเห็นวิวไปนำ น้องอ้อมไปก่อนเลย คะแนนว่าผ้าล่มนี่แม่สะดุดสะดุดขาเจ้าของนี่ เรียบร้อย อากาศเย็นๆเลยพี่น้องเอ้ยอากาศบ่ร้อนอากาศเย็นๆแบบ
เนาะทุกคน
แดดอยู่แต่มันเย็นน่ะนะพี่น้อง
ใจหนึ่งเนาะครับ
feel อยากคืออยากสไตล์แบบประเทศเกาหลีอย่างเงี้ยนะพี่น้อง feel นั่นเลยพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะ มาเลยตามกันมาเลยจ้าตามมา
มาเบิ่งหัวเขามัน
หืม เนี่ยมาหยุดก่อน น้องอ้อมหยุดก่อน สิถ่ายรูปให้เนี่ยมา ยืนดีๆลูกเออโอเคหนึ่งสองสาม เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างว่าต้นคริสต์มาสบน มีแบบนี้กับต้นคริสต์มาสเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวเด้อ เปลี่ยนท่าอื่นสิหนู เปลี่ยนท่าอื่นก่อน ปีนหน้ามา
มา มาถ่ายทำอะไร
โอ้เยอะไหมเดี๋ยวเด้อ
ที่บอกเคยอยากเขียนรับตามจุดมาทุกคน
แน่มา แน่มาหนึ่งสองสาม
อืมตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยวเด้อ
มือพนมมือ
หนึ่งสองสาม โอ้โห
เย็นเองก็เป็นอย่างประมาณเย็นเย็น
อืม
เย็นเลย
อืมเย็น
โอ้ยเย็น
โอ้ เย็นเย็นทุกคน
เดี๋ยวสีคอถ่ายรูปน้องอ้อม กับสาวลี่ไว้ขึ้น หน้าปกเนาะทุกคน
สันด้วย
ไปไปยืนสามคนเร็ว
ยืนอยู่นี่แหละมันเย็น
บอ
อ่า
เอาสองคนก่อนคนละปก
มามันเห็นต้นไม้นำ บอยับเข้าใกล้ๆกัน นี่ แม่มาพี่น้อง
แชะ
ย่างไปบอลหกบอลห้องพวกไม้นะไปเลย
มันแดดนะ
แดดยามันแป๊บเดียว จะได้มุมงามเออ yes sir หลังทาง โอเค หนึ่งสอง capture โอเค
สันด้วยอาหารให้ไหนกันน้องอ้อม
โอ้สวย
อาหารให้เอ้ยนี่เอาอันตัวนี้ลี่
ถ่ายด้วยแต่ละอันหลังคาหลังคานี่แม่งคือปลูกผักเบิดแต่ละอันแต่ละอัน
แม่นปลูกผัก ผักออร์แกนิกเพื่อว่าบังแดดเนาะพี่น้องเนาะให้มันงามเนาะ ผูแสง อู้วิวทิวทัศน์สวยงามมากทุกคนเอ้ยอย่าให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟซีมานำกันเด้เนาะ
ว่าสวนผักอาโกกำลังเป็นแบบ
น้องอ้อมสักกึมย่างก่อนน้องอ้อม
สวนที่ นิยมที่สุด ในปากช่องนะในแขวงปากเซน่ะปัจจุบันนี้เพราะว่า ใครๆก็มาเที่ยวส่วนหลายก็มาสวน
สะดุดล้ม
อืม
นี้เพราะว่าเพิ่น หาก็เปิดใหม่
โอ้บักกา
เอ่อ คือที่จะเคยเห็นหรือว่าเคยเห็นแล้วผู้สวยงามๆถ่ายรูปได้ทุกวิวได้
เอาทางนี้ดีกว่า
เอ่อหรือว่าวันพักก็
อ๋อสลัดเอาไปเบิ่งสลัด
พาลูกพาหลานมาแบบหมู่คู่มา
ยอดมาก
ครัวเรือมาแบบ
คน
แบบแฟนแบบคนหักขนาดก็มีหลาย
มันสวยจริงๆมันงาม
ทำมาของคนกวางตุ้ง
โอ้ผักกาดง่ายทุกคน
กาดผักกาด
ผักกาดบ่นี่
มัน มันบ่ให้เขาไปจ้ะ
เป็นเอ่อ
เขาเขาบ่ให้เขา
ตัวนี้สิเป็นผักกาด
ผักกาดพี่น้องเขาไปเขาเขาไป ไปผูกข้างพุ่นข้างพุ่น
ตัวนี้สิเป็นกวางตุ้งฟักชัย
มันเป็นบักเคย
อืม
ก็จะพาชุมนางยางไปเรื่อยๆจนนางจะเมื่อยแล้วทุกคนเลย
อืมไม่ใช่ถ่ายรูปหาเนี่ย
สลีหมักหลายเนาะสถานที่แบบนี้หมักแห้ง
นะหักเมื่อ
สลีคิดว่า
เขาไปยืนอยู่ทำไม
กับค้ากลับจะหน่อยสลีสิซื้อผักเพราะว่ามันมันสิมีพนักงานนั่งขายทำหน้าสวน
โอ้แต่
แล้ว
ชิล่มแล้วป่ะเนี่ย
กับสลีสิซื้อ
ยืนอยู่ไหนเลยเออถ่ายรูปให้
ว่ามันเป็นผักปลอดสารพิษ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สลี อ่า ทำอาหาร
หนึ่งมันคือมัวปะกองฉัน
ตอนนี้ก็ไทยที่ขนาดนี้เยอะ
ไม่สวยเลย
แล้วนี่ก็ไม่อยากได้แล้วทุกคน
อ่ะ อันนี้มาหนึ่งสองสาม
เราหมักแกงสลี
อันหนึ่งสองสาม
เห็ดของสลีให้
หนึ่งสองสามเอาทุกมุม
ถ่ายอย่างเดียวเลยทางนี้กันนะทุกคนเลย
อือหือ อือหือ โอ้ เดี๋ยวเด้อ เนี่ยมา เธอเนี่ยมาเธอ โอ้โห
เนี่ยมา
โอ้โหไม่รู้จะมองกล้องไหน
เพชรนั่นนี่
ไป
เนี่ยมา โอเคปะต่อ
ตัวนั้นใหญ่แห้งตัวเรา
ต่อ
ต้นมันใหญ่แห้งเนาะพี่เนาะ อันนี้เขาไปเห็ด
แบบมันบ่บ่ให้มีแมงไหม้เนาะ
ยัง แมน
จะเป็นโซนเป็นโซนไปเลยนะทุกคนสวยงามไปเลย Amazing การสร้างคณะ
ไปเบิ่งดอกไม้
ไปต่ออีก
ใช่แต่กล้องซอกกึ่มกลับไปกลับมาเลยเนาะ
อันนี้เขาต้องร้องว่าว้าวว้าวว้าว
พักอันนี้พักอันนี้ได้ น้องอ้อม
คนเขาต้องเอิ้นว้าวว้าวว้าว
อันนี้พักยังหูบ่ พักยังจะหูบ่
เกิดจะสิถ่ายเคยเห็นเนาะ
สลัด
ไม่ใช่
เกิดทุกคนที่เคยเห็นก็มาเบิ่งน้ำกันเด้อจะสิ
เออผักสลัด
ถ่าย
ปะ
เฮ้ย
ทุกคนเบิ่งน้ำกันเนาะคนเลย
สลัด
โอ้พักหนึ่งเด้อันนี้บาทนี่
อันเดี๋ยวเราเรา
เป็นสลัดได้อันนี้
เราอัน
โอ
เพาะแนวมัน
้ สลัดเนาะทุกคนเนาะ
น้ำตกน้ำตก อากาศดีแห้งพี่น้อง อ่าโทเซ่ขนาดเนาะ
ตอนนี้สลีเหนื่อยแฮง
เยอะแล้วใช่รูปให้ ยืนยืนถ่ายรูปให้ โพสไหม เอาท่าอื่นบ้างสิ
เดี๋ยวจะ
เอาท่าอื่นแน่
พา พ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งดอกไม้ฝรั่ง
ไม่กลาง
เขาอากาศเย็นๆพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นเด้อ ไป ตั้งผู้กลับคืน มันไม่เป็นเอียงวะ
มันไม่ฝรั่งให้ทางนั้นน่ะ
ไม่ฝรั่ง อ๋อ
โอ้ยังไก่อยู่นี่เด่นเนาะ
เอาพี่อ้อมไปทางผู้ เขายังรอบ่ทั่วพี่น้อง เกือบเมื่อนี่พูดดีแหละ ใสกว่าเดิมเลยอากาศ
อันนี้ต้นอย่างวะอันนี้ทุกคน
แท็กซี่ แม่นบ่น้องอ้อม
แท็กซี่
อ่ะถ้ารูปซะกึมเนี่ยเจ้าอ่ะตรงหน้าก็ได้ ถ่ายให้น้องแต่น้องอ้อมตัวเองไม่ถ่ายอ่ะ ถ่ายให้เราบ้างสวยไหม
ประมาณนี้เด้อทุกคนโอ้ มีสิ่งมีสิ่ง
ผมรู้จะอ้าก็บักเล่น
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหพี่น้อง ใหญ่มากเลยพี่น้อง มะเขือเทศ
แบบเราให้มันเกี่ยวกับทุกสิ่ง
หมักเล่น
เนาะ
เอาใจเลย
จะหมักเล่นเนาะตัวนี้เนาะ
ไปน้องอ้อมเข้าไปเบิ่ง
ทักทายกันก่อนโดยสบายดี นี่แม่นทาง
ระวังด้วยค่ะ
พนักงานเพิ่นเข้า
โดยพนักงานตอน
อ๋อพนักงานต้อนรับเพิ่นเนาะ
ถ่ายโลโลเลๆเขาไว้ถ่ายหน้าเขา
เอาเพิ่นให้ถ่ายอยู่เนาะ
ไว้ถ่ายหน้าเพิ่นเนาะ
ถ้าเจ้าเขาจอยๆได้อ่ะ
ถ่ายแล้ว
เขาบริหารว่าถ่ายพนักงานเออพนักงานงามๆสักเขาถ่ายเนี่ยสวัสดี
สบายดี
น้องน้องอ้อมเข้ามาพี่
ชื่อหยังเนาะ
สัมผัสสัมผัส
ชื่อชื่อเมย
จ้าครับว้าว
ชื่อเมย
เออบอกเลยเนี่ยมาเนี่ยมา
โอ้ยมีมีแฟนหรือบ่
อืม
โอ้ยมีแล้วทุกคนเนาะเอ้เนาะทุกคนเนาะ
เนี่ยมาเนี่ยมาอ้อม
อ่าชื่อเมยนะ บ่ไปสีถ่ายคลิปไปลงช่อง ยูทูบ ไป
โอ้มะเขือเทศภาษาลาวเอิ้นว่าหมากเล่น
น้อยอยู่
ภาษาไทยเอิ้นว่าหมากเขือเทศ
จะชื่อเนาะ ปูนา
ไทยแฮม
โสดเด้อพอดีเด้อ ยังไม่ได้ถามกันเนาะมันบอกก่อนเลยเนาะอ่าโสดนะคนกันอยู่ ก็สองคนอยู่อยู่ปากซองบ่
ปากซองกันมา
อ๋อเลยบ่
อือหือ
เดินมาเที่ยวได้เด้อ
อ่าเนาะ นี่น้องพาไทยอาบุได้ทอดสองครับ
ว้าว ว้าวว้าวว้าวอะไทยเอ้ยนี่ น้องอ้อมกล้องหน้านี่ ฮะดิ อือหือ อือหือ มะเขือเทศทุกคน
อะไรบ่
อืม
อีกบ่
นางแบบ จะอยากจับกล้องให้น้องอ้อมจะอยากถ่ายน้องอ้อมปะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะมะเขือเทศ
ใหญ่แห้ง
อืม ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปดูของเจ้าของน่ะ ถ่ายถ่าย เนี่ยมาเนี่ยมาเอาใหม่นางถ่ายเอาใหม่ถ่ายเอานี่
โอเค
ไป
สวยพอมันเป็นใหญ่
มะเขือเทศ
มาดีนะทุกคนเนาะ
เอาสองกล่องเลยพี่น้อยโพดว่าซุปเปอร์สตาร์นำมานำมานี่ น้องออมจะเป็นดาราซุปเปอร์สตาร์
แบบมันมีขนเนาะ
แมนเอา
นี่มันเยอะมากเลย
ใส่
เฮ้ย
มักซุกบ่นี่
เขาเห็นแบบลูกนั้น
คนเลยน้องอ้อมเพิ่นกับพ่อหมากยุก เล่นเรื่องมาอีกเนาะ
อันนี้
ไปซื้อกันเนาะทุกคน
อืมพี่น้อง
ใหญ่แห้ง
งามมาดีทุกคนเลย
เฮ้ยมันคัน
แม่น
โอ
มัน้คายเลยพี่น้อง
งามมาดีทุกคน
นี่มันใหญ่แห้งเนาะ
อืม เขาเลาะสวนผักออร์แกนิกเด้อทุกคน คักคักคักอากาศเย็นเย็นพี่น้อย
ใหญ่
มาแล้วบ่อยากกลับ อากาศดีมาก โอ้เย็นเลยพี่น้อยเข้ามาอยู่ในนี้บ่อยากออกไปเลยมันเย็น
เฮลี่เด็ก
เฮ้ยเป็นแค่ที่เพิ่นบ่ได้
จักเด้ เล่ไปถ่ายไปที่นอกก็ได้ปะ
เป็นบ่ได้เข้ามาคนเนาะ
ปะ
เออขอบใจเด้อ เนาะ โอ้ยเนาะ
เล่อ่ะมานั่งเอ้ยพี่
เอาใส่ใส่นี่
บูน้ำเธอ นี่อยู่นี่
โอ้ยืนอยู่นี่
แดดอยู่ระหว่างหาเย็นเย็นทุก
ไป
นะคะ
คนเลย
เดินไปกันสามคน
นี่ทางงาน
เขาอยู่นี่มันจังเย็นลูก
อ๋อมันถูก
ถ้าเขาออกไปนอกแล้วมันฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เลยจะยืนยืนไปริมริมกับน้อง
กลับไปไปเบิ่งสวนสตรอเบอรี่อีกเนาะ
เนาะ เอาสตรอเบอรี่เหรอ ไปลักกินบ่ไปลักกินบ่ ลักกินจนอิ่มแล้ว
โดย
คงไฟพันของน้องออมมันน้องออมจะกินสตรอเบอรี่ในที่สุดมันนี้เฮากันมา ในที่สุดมันนี้เฮาเฮาก็ได้มากินหมากสดๆเลยลักกินพออิ่มออกไปก็อิ่มอืม
มาฮอด โดยเห็นต้นมัน แบบผักกาดงามแฮงเนาะ
อืมงามบ่
เราหากะ ขยายพันธุ์
แล้วคู่เขาขยายพันธุ์
เอ้ามันสิตัวน้อยกว่าตัวพวกนี้ ค่อยจะมีกันดู กัน
ปะ
เขาไป บอลเขาสิเอา
น้องออมมาอย่างตำรางซอกกึ่มจึงเห็นเจ้า โอเค
โอเค
โอเคโอเคเต้นด้วยค่ะ โอเคโอเคโอเค
คุณเดบอลเขา เบาะพันพันมัน
เพาะพัน
อ่า
น้องอ้อมใส่รองเท้าผ้าใบบริมันบริการตีนบ่
บอก
โอเคสายใยมันกัดเนาะ
ไปจับ แบบ
โอเคโอเค
ในแห้ง
ซอกกึ่มซื้อ กับซอรี่ยันน้องใส่บ่พอดี โอเคโอเคโอเค
นี่นี่ต้นต้นคริสต์มาสนี่นี่ต้นคริสต์มาส
เขากำลังจะกลับ สาย ต้นคิดมาก ต้นต้นคิดมากเอาถ่ายรูปเอาถ่ายรูป แชะ แชะ
โอ้ยมันแห้งกัน
อาแชะ อาแชะสวยแล้วแชะ
อืมเขาจะย่างเข้ามาใน พวกนี้
หืม ลาป้าลุงก่อนไหม อ๋อมามาลาป้าลุงก่อน คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่องซอกกึ่มใจสว่างให้พี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆแหละค่ะ คือเราจะ สร้างสรรค์
กูตัวคุณมันออกดอก
ทุกอย่างดูแลน้องอ้อมเนาะให้น้องอ้อมแบบอยู่กับเฮาเนาะแล้วก็เฮาจะพาน้องไปทุกหม่องทุกบอนบ่ป้าทิมน้องพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องทุกคนกดติดตามนะคะเดี๋ยวก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง ขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ต่างประเทศมาให้ในประเทศและทั่วประเทศทั่วโลกที่หักน้องอ้อมแล้วก็ให้น้องอ้อมมาเป็นอ่าเขาเอ่ยจังไดล่ะ คนหักอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจเบิดสุขุสุคนพ่อแม่ป้าลูก เอฟ ซี เบิดทุกคนแหละก็พิเศษก็คือท่านพุทธหักษาเนาะที่ให้เราได้เที่ยวได้หลิดได้กินได้อ่าช้อปปิ้งทุกอย่างเนาะยัน ยันความหักของเพิ่นที่แบ่งปันให้เราเนาะน้องอ้อมเนาะ
เลย
ก็ขอบใจแล้วก็อวยพรให้ลูกและสิปิดคลิปแล้ว
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงให้ร่ำให้รวย สาธุ
ไอ้บ้านนั่งยิ้มยิ้มไอ้สัตว์คลิปมันสวยๆ เอาออกก่อนมือค่ะ แชะโอเคบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย